ท่านผู้ชมรู้จัก หัวโถส้วมด้วยป่ะครับ Skibidi Toilet นะครับและนี่นะครับเป็นการ crossover ระหว่าง Skibidi Toilet กับ อุบุเมะนะครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแต่ว่าวงเล็บด้วยตามใจท่านผู้ชมนิดเดียวเพราะว่าวันนี้นะครับมีแค่2พิกัดจากท่านผู้ชมอ่ะเพราะว่าจาก5พิกัดเนี่ย มันหาไม่ได้นะครับท่านผู้ชมไม่ยอมส่งพิกัดกันมาหรือว่าเดี๋ยวนี้พิกัดมันหายากกว่าเดิมเยอะใช่ปะเลยไม่ค่อยมีใครส่งอะไรมาให้ได้ดูเลยนะครับแต่ในวันนี้ก็มีแค่2พิกัดอีก3พิกัดตอนท้ายเนี่ยเป็นพิกัดที่ผมหากันมาบอกเลยว่าควรน่าสนใจเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับมาดูกันที่พิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณเซาท์โคเรีย99บอกว่าผมเจอตัวอักษร love you นะครับบนพื้นดินครับ แล้วก็ให้พิกัดมา แล้วก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ ตัวหนังสือจริงด้วยว่ะท่านผู้ชมแต่ว่ามันเป็น love you ที่บอกรักพระเจ้านะครับข้างๆนี่น่าจะเป็น โบสถ์นะครับ Jesus loves you นะครับ เขียนอยู่บนพื้นดินตรงนี้นะครับน่าจะสื่อถึงพระเจ้าที่มองจากท้องฟ้าแต่ว่าคนที่เห็นนะเป็นดาวเทียมนะครับที่มองเห็น โอเคท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลย พิกัดต่อมาจากคุณแสงประชานบอกว่าพี่ครับผมเจอปารีสที่ประเทศจีนครับเราแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกันเลย ปารีสที่ประเทศจีนเหรอนี่ครับผู้ชมเห็นสังเกตอะไรไหมผมเห็นหอไอเฟลนะครับปารีสก็คือ โดดลงไปดูไม่ได้ด้วยนะครับแล้วน่าจะต้องดูผ่านตรงนี้เป็นรูปภาพนะเฮ้ยมันใหญ่เท่าของจริงเลยปะเนี่ยนี่ถ้าเกิดถ่ายออกมานี้แทบไม่รู้เลยเนี่ยว่าเอ้ยดูด้านใต้มันใหญ่จริงนะเนี่ย เป็นแหล่งท่องเที่ยวในจีนที่ทำเลียนแบบหอไอเฟลอ่ะ น่าจะเกือบเท่าของจริงเลยเนี่ยทำไปเล่นไป หอไอเฟลในประเทศจีนก็มาว่าดูจากตึกด้านหลังเนี่ย ใช่เลยฮะจีนแน่นอนนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวคนจีนได้ไม่ต้องออกนอกประเทศนะครับสามารถไปถ่ายเก๋ๆที่หอไอเฟลเซินเจิ้นได้นะครับไม่ใช่มันไม่ได้อยู่ในเซินเจิ้นนะแต่ว่า มันเป็น ของที่ทำเลียนแบบนะครับ เป็นน่าสนใจดี ปารีสในประเทศจีนก็มานะตัวนี้เป็นหมู่บ้านด้วยนะโอเคนะครับพิกัดที่ท่านผู้ชมให้มามีแค่2พิกัดเหลือเชื่อป่ะทุกวันนี้เหลือแค่2พิกัดแล้วอ่ะใครที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วมีพิกัดอะไรเจ๋งๆเนี่ยนะครับไปโดดมั่วๆเจอแปลกๆเอามาแชร์กันได้นะครับช่วยๆกันครับรายการนี้จะได้ ไปต่อนะครับอีก3พิกัดหลังเนี่ยนะครับเป็นพิกัดที่ผมหามาเองและพิกัดแรกอันนี้น่าสนใจมากครับเป็นพิกัดที่คนมีแค่ครึ่งตัวฮะกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วเขามองได้ยังไงหรือว่าเขาเป็นมนุษย์ล่องหนที่กำลังล่องหนอยู่ที่นี่คือน่าจะเป็นประเทศแบบว่าแถบแบบว่าอินเดียพวกนี้ดูจากตัวภาษาอังกฤษอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ดูจากทวยเทพแบบนั้นน่าจะเป็นอินเดียแน่เลยอันนี้อาจจะเป็นอภินิหารของมนุษย์ล่องหนก็ได้นะครับ มันเนียนมากเลยนะถึงว่ามันจะเป็นความผิดพลาดของภาพแบบ Street View ก็จริงแต่ว่ามันเนียนมากเลยอะ ดูว่าหลอนๆดีเหมือนกันนะดูจะขาดตัวที่ขาดไปนะครับนี่ครับมันเป็นภาพผิดพลาดแน่นอนแหละแต่ว่านี่คือ อภินิหารคนครึ่งตัวนะครับ น่าสนใจดีนะครับอ่ะเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลย พิกัดนี้นะครับก็เป็นอีกพิกัดหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับแล้วก็น่ากลัวมากๆนะครับท่านผู้ชมรู้จัก หัวโถส้วมด้วยป่ะครับ Skibidi Toilet นะครับและนี่นะครับเป็นการ crossover ระหว่าง Skibidi Toilet กับ อูบูเมะนะครับนี่โคตรน่ากลัวท่านผู้ชมรู้จักไอ้อูบูเมะอยู่แล้วครับแต่ว่า Skibidi Toilet เนี่ยเป็นกระแสใหม่ที่กำลัง run อยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงกันนะใครที่ดูคลิปสั้นๆของ Skibidi Toilet นะครับจะได้เห็นว่ามันเป็น หัวโถส้วมที่กำลังต่อสู้กับ Cameraman แล้วก็มีเพลงประจำตัวที่ติดหูสุดๆนะครับเรื่องพวกนี้ผมกำลังแบบดูอยู่นะครับรายละเอียดแบบนี้เดี๋ยวอาจจะไปเล่นเกมเกี่ยวกับอะไรไปตามกระแสกันนิดนึงนะนี่ก็เป็นการ crossover ระหว่าง Skibidi Toilet กับอูบูเมะนะครับดูแล้วหลอนนะไอ้หน้าเนี่ยดูกี่ทีก็หลอนนะครับน่ากลัวโคตรเลย ใครที่อยากจะให้ผมแบบลงลึกเกี่ยวกับเรื่องSkibidi Toilet อะไรแบบนี้นะครับช่วยให้กดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วคอมเมนต์บอกไว้กันได้ถ้าเกิดสนใจนะจะได้หาเรื่องทำนะครับโอเคเรามาดูกันที่พิกัดสุดท้ายนะครับวันนี้ไปเร็วนิดนึงแหละเพราะว่ามันเป็นพิกัดที่ผมหากันมาเองไงผมรู้อยู่แล้วว่าเคยเห็นนะครับอันนี้เป็นพิกัดแมงมุมนะครับที่ถูกถ่ายเป็น 3D ที่กำลังคืบคลานนะครับเข้าไปในหน่วยงานตรงนี้อาจจะเป็น ห้องทดสอบแบบว่าวิทยาศาสตร์ทำให้สัตว์ตัวใหญ่อะไรแบบนี้ไอ้ตัวนี้หลุดออกมาตอนถ่าย Street View 3D พอดีก็อาจจะเป็นไปได้นะเป็นแบบแมงมุมตัวยังใหญ่เลยทำไม่ใช่ขนาดไหนหรอนี่คือถนนอะถนนนี่คืออะไรไม่รู้อะเรียกเทียบกับอะไรดีวะเทียบกับอาคารแล้วกันนี่คือขนาดของอาคารและนี่คือขนาดของแมงมุมตัวนี้นะครับเรียกได้ว่ามันตัวใหญ่มากๆเลยถ้านี่เป็นของจริงมันจะโคตรน่ากลัวเลยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้สั้นๆนะครับอาจจะไม่ถึง5นาทีแต่ว่าก็อัดแน่นไปด้วยพิกัดที่น่าสนใจมากมายเลยนะครับแต่ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าใครที่มีพิกัดอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เป็นพิกัดวิวสวยๆและรอบโลกไปซุ่มดูมั่วๆมาก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมก๊อปพิกัดนะครับมาลงไว้ใต้คลิปนี้แล้วก็ก๊อปพิกัดไม่เป็นก็ก๊อปชื่อเมืองใกล้ๆอะไรแบบนี้บอกรายละเอียดมานะครับเดี๋ยวจะได้นำเที่ยวในสัปดาห์หน้าต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีจ้าบ๊ายบาย